ไอ เจ็ด เก้าพันเจ็ดร้อย เอฟ ครับ ใช้กับ Intel แอล จี เอ หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง วี สอง หรือ Intel Mainboard สามร้อย Series นั่นเองครับ เช่น แซด สามเจ็ดศูนย์ แซด สามเก้าศูนย์ เอช สามเจ็ดศูนย์ เอช สามเก้าศูนย์ มีไหมวะ เอช สามเก้าศูนย์ ไม่แน่ใจ แต่ สามร้อย ครับ สามร้อย Series นะ ไม่มี Integrate Graphic บนตัวก็คือต้องใช้กับการ์ดจอเท่านั้น นี่ ข้างหลัง วับวับ แพ็คไปให้อย่างดีครับ ชึบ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  วางงี้ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ตัด ขอบคุณที่สนับสนุน Gling-Computer นะจ๊ะ Dead Island ก็เล่นจบแล้วนะ ก็เหลือ Dead Space เนาะ เกมดี Dead Space สนุก หลอนหลอนน่ากลัว ตอนสู้ก็ศัตรูน่ากลัว ตัวเราก็น่ากลัว เพราะเราก็โหดอยู่ จับหางศัตรูดึงไถอะไรเงี้ยเออใช่ วันนี้จะต้องนำน้อง อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์หกศูนย์ ประกันถึงปี สองศูนย์เจ็ดศูนย์ ประกันจากทาง เจ บี เดี๋ยวนำลงขาย ขึ้นเว็บลงขาย สวยๆ งามๆ งานเป็นของกาแล็กนะครับฝากดูคลิป Dead Island ด้วยนะครับ จบแล้ว แต่เราต้องตามหาทิชา แต่ว่ามันจบ จบตอนที่ให้เราตามหาทิชา สรุปเนื้อเรื่องโดยประมาณก็ประมาณว่าเล่นมาก็นัวๆนะ สู้อย่างเดียวเลย ประมาณว่ามีคนที่มีภูมิต้านทานน่ะ ที่เป็นพวกอินมิว จะกลายเป็น New Men คือแบบว่าเหนือมนุษย์อะไรเงี้ยมีพลังแข็งแกร่ง อืม ส่วน ทิชานี่ก็เป็นลูกของ ด็อกเตอร์ลีด ที่ทำการค้นคว้า จนกระทั่งไอ เชื้อไวรัสชนิดนั้นน่ะ มันเอามาฉีดใส่มนุษย์ว่ะ อืม ประมาณนี้ คร่าวๆ ส่วนถ้าเป็น Dead Space ก็จะเป็น เรานั่งยานเข้าไปสู่ยานลำใหญ่ชื่ออิชิมุระ แล้วยานลำใหญ่นั้นก็มีพวกต่างดาว ครอบครอบงำไปแล้ว แต่ที่ประเด็นที่คนอยากจะไปกันนะเพราะตามหามันชื่อ จำไม่ได้ ประมาณว่าสำคัญเหมือนเทสโซแลกอะแต่แต่แต่มันชื่ออะไรวะ ผมจำชื่อไม่ได้ อืมเขาก็เลยไปหากัน สิ่งมีค่า เป็นทรัพยากรชิ้นหนึ่งที่มีค่า แล้วก็ส่วนตัวเราไอแซคไปตามหาแฟนเราที่เป็นผู้อาวุโส อืม นักวิทยาศาสตร์อาวุโสที่อยู่บนยาน ชื่อนิโคล นามสกุลจำไม่ได้ต้องไปดูคลิป นิโคลอะไร แนนแนนอะไรสักอย่างเนี่ย สนุกครับ เราก็ต้องซ่อมยานไป จัดเตรียมจัดนู่นจัดนี่ไป จัดหลายๆอย่าง เตรียมพร้อม ศัตรูก็มีรูปหลายแบบ อาวุธก็มีหลายปืน มีอาวุธหลายอย่าง มีการตี แต่ว่าไม่มีกระโดดหลบอ่ะ หรือผมกระโดดหลบไม่เป็นไม่รู้ แล้ววิ่งหลบแบบธรรมดา เน้นใช้ stasis ยิงให้มัน slow อะไรเงี้ย สนุกครับ เอ่อ ส่วนทางคุณลูกค้าที่รับน้อง ไอ เจ็ด เก้า เจ็ด ร้อย เอฟ ไป ประกอบติดปัญหาตรงไหน ไม่ต้องกังวลใดๆครับ ส่งมา ในช่อง Playlist Test ให้โลกจำของทาง Gling-Computer เดี๋ยวผมประกอบเข้าเมนบอร์ดให้ ผมทำความสะอาดให้ ผมถ้าเอา sink มาด้วย เดี๋ยวผมทาซิลิโคนให้ ซิลิโคนอย่างดีนะ เออ และแรมก็ เข้ามาก็ test ให้ด้วย สมมุติถ้าทำไม่สำเร็จ ถ้าทำสำเร็จก็ จบ ไม่ต้องทำอะไร แต่เรื่อง sink เนี่ย ถ้า ถ้า sink มันอันใหญ่เงี้ย มันจะ มันจะใส่กล่องไซส์ F เตี้ยไม่ได้ อืม นั่นดิ ก็อาจจะ test ให้ แต่อาจจะไม่ทาซิลิโคน ถ้า sink ใหญ่นะ ถ้า sink ที่มันใส่กับ F เตี้ยได้ก็จะใส่ให้เลย ตามนี้ ประมาณนี้แผน แต่ถ้าไม่ใส่ sink อะแพ็คง่ายกว่าว่ะ เออ ไม่ใส่ sink ดีกว่า ว่า ซี พี ยู มันระนาบไปกับตัวบอร์ด ตัวบอร์ดก็แพ็คง่าย ไม่มีแรงเหวี่ยงของวัตถุ ถูกไหม เพราะน้ำหนักมันค่อนข้างเรียบๆไปเท่าๆกัน เอ เออ ไม่เอา ไม่เอาซิงค์มาดีกว่า ซิลิโคนทาเอง ง่าย แพ็คง่ายแล้วก็ปลอดภัยกว่า เวลาเกิดการหมุนเหวี่ยงตอนขนส่ง ไม่มีแรงเหวี่ยงเยอะ ไม่หักไม่งอ ปลอดภัยกว่า โอเค อันนี้เลยนะ ใครที่ซื้ออุปกรณ์หรือสินค้าจากทาง Gling-Computer นะครับ ให้พูดคุยกันได้แล้วก็ผมแนะนำได้นะครับ ให้ค่อยๆ ถ้าทำไม่ติดเงี้ย สอบถามได้ หรือทำไม่ได้ ส่งมา playlist test ให้โลกจำแค่นั้นครับ ผมจัดการให้เอง เออ พร้อมแบบเต็มที่ในการดูแลอยู่แล้ว ส่องไอ้นี่ได้ ส่องประวัติการทำงานบน Google ได้ อ่า ผลงานประวัติการทำงาน คะแนน หรือ เขาเรียกอะไร วิวัฒนาการ การดูแลลูกค้าส่องได้เลยครับ อืม โปร่งใสและจริงใจ จัดไป เสร็จแล้วใบนี้ ตั้งกล่องใบนี้ มี ซี พี ยู ไอ เจ็ด อยู่ข้างใน เป็น เจน เก้า ขอบคุณมากครับ